กลัวไหมคะ กลัวเงินจะไม่พอใช้ เคล็ดลับนี้ได้ผลดีมากๆค่ะ เห็นได้จากคนนับพันนะคะ ที่บูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข แล้วใช้เคล็ดลับนี้กลับมารีวิวนับพันท่านค่ะ บอกว่าการเงินการงานโชคลาภดีขึ้นมากๆ หลังจากที่ใช้เคล็ดลับนี้นะคะ ถ้าคุณกังวลใจในเรื่องของการเงินกลัวเงินไม่พอใช้ ให้คุณชิงเป็นแล้วมีแล้วได้รับแล้วไปเลยค่ะ ด้วยการขอบคุณ แต่เวลาขอบคุณนะคะ มีเทคนิคนิดนึงใจความรู้สึกต้องชุ่มชุ่มเย็นเย็นขอบคุณจากความรู้สึกค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นขอบคุณครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขที่คอยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ฉันตลอดเวลา ขอบคุณครูบาอาจารย์ยันคาถาที่ทำให้ฉันมีเงินหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่มีฮวงจุ้ยดีๆที่เงินชอบอยู่ทำให้เงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ฉันตลอดเวลา ให้คุณใช้คำพูดและความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะทำงานเปิดทางไหลของเงินด้วยค่ะ และลองสังเกตดูนะคะ จะมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการงานการเงินเข้ามา อย่าลืมใช้เคล็ดลับนี้เลยค่ะ